รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกลับที่พักกันวะ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันนะคะ เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของน้องจีนด้วย นี่ถึงที่พักเราแล้ว ตรงนี้
หน้าเลยครับ
เมื่อกี้ที่เรานั่งรถไฟมากันนะคะ เสียคนละสองบาท
ดีมคิด
โอ้ย ตอนนี้บรรยากาศที่เราออกมาจากถ้ำนะคะ เราออกมาจากถ้ำแล้ว ออกมาจากถ้ำก็ไปสถานีเลย แล้วก็รอรถไฟ เดี๋ยวไปถามเขาอีกทีก็ได้ว่าต้องซื้อตั๋วหรือเปล่า
แล้วเราไปลงตรงไหนอะ ลง
ลงที่พัก นี่ นี่คนก็เดินปกตินะ หุ้ยแต่ลุงสวยไหม เนี่ย
ไม่
ยินสวยไหม
อันนี้มันกินได้นะ
กี่อัวอยู่
หน้าถ้ำกระแซ ไป
กินคือเด็ดแล้วกินเลยเนี่ยนะ
กินกับพริกกับเกลือ
พี่วินมา จูงมือไหม จูงมือไหมเดี๋ยวตก อ่ะขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบน
ตอนนี้กำลังจะ โหลดโคกเข้าตัวเองนะคะ จะเดินมาเหนื่อยๆ วินวิน วิน เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันโอเคไหม
เออ
เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถไฟกันโอเคไหม
อะไร
รถไฟไงที่เราเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวเรานั่งกันไปกันเนาะ รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกลับที่พักกันว้าว อืม เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกลับที่พักกันนะคะ มันให้เราขึ้นหรือเปล่าขบวนเนี้ย ขึ้นได้เลยไหม อันนี้ไง
โอ้ยสูงชิบหายเลย
มานี่มานี่มานี่ ไปนี่มานี่ บินมานี่ ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันแล้วบินมานั่งตรงนี้ไหมนั่งนู้น เฮ้ยรถไฟกำลังออกแล้ว นี่ ใจโล่ง เท่าไหร่ ตอนนี้เรานั่งรถไฟกันนะคะ บิน bye bye เรา bye bye เรา bye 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 อันนี้ก็คนที่มาดูนะคะ ที่มาดูรถไฟกันที่ฝั่งนี้นี่
บอกบอกเขาด้วยลงสถานีหน้าเลยค่ะ
ไม่เขาจอดอยู่แล้วป๊าป๊าขยับออกมาตรงนี้หน่อย
ฮะ
ขยับออกมาตรงนี้หน่อย อืม อุ้ยด้านนี้ด้านนี้เป็นถ้ำด้านนี้เป็นถ้ำ เป็นถ้ำกับหน้าผา ส่วนด้านนี้เป็น น้ำโอ้ยตอนนี้เราอยู่ในนี้แล้ว โอ้ วิน
วิวจีน
โอ้ น้องจีนเบะแล้วเออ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 ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกันนะคะเป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของน้องจีนด้วย รู้สนุกไหม จีนเคยขึ้นรถไฟฟ้านี่
ไปขึ้นรถไฟฟ้าเหรอ
ที่ญี่ปุ่นไง
ฮะ ได้มานั่งเหรอ
นั่ง นั่งรถไฟนั่งรถไฟ สาวๆคะสาวๆคะไปลุก นี่ อุ้ยเห็นแม่น้ำแล้วแม่น้ำแล้ว วิน
เออเออวิดีโอวิดีโอวิดีโอ อ่าอ่าถึงแล้วถึงแล้ว
รถไฟเราโล่งมากนะคะเราอยู่โบกี้น่าจะโบกี้แรกเลยป่ะวินวินดูเร็วดูวิวเร็วนู่นดูดิ ที่พักเราไหมนั่งเร็วนั่งดีๆ อืม ป๊าป๊า นั่งข้างๆเขาอะนั่งข้างๆเขา นั่งข้างกันอืมตอนนี้เดี๋ยวเราก็นั่งไปมันจะจอดตรงข้างที่พักเราอะข้างหลังที่พักเรา
เป็นไรครับ
โอ้น้องจีนเป็นไรคะ
โอ้โหอะไร โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้อะไรโอ้โอ้ โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องจีนเป็นไรคะน้องจีน น้องจีนหิวนมหรือเปล่า เฮียวินจะถึงที่พักเราแล้วนะ
เลยเหรอ
จ่ายตังค์ใช่ไหมคะ
ตอนช่วง
อ๋อโทษโทษ เดี๋ยวจ่ายให้ วินดูที่พักเรา นี่ถึงที่พักเราแล้ว
ตรงไหนครับตรงไหนนะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ลงมา
ถึงแล้วครับถึงที่พักเราแล้วครับ นี่เดี๋ยวเราก็ลงตรงนี้เลย เดี๋ยวจอดแล้วลงแล้ววินมานี่มา ไปเดี๋ยวเราก็ลงกันแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นสถานีย่อยถ้ำกระแซที่พักเรา แอดถึงแล้ว ตรงนี้ที่ที่เล่นนะคะ ที่เล่น มาวินมาอุ้ม วินมาอุ้ม เร็ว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  เฮ้ยน้ำน้ำ เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ อุ้ย ถ้ำกระแซ เราลงแล้วเดี๋ยวเรา bye bye รถเรา bye bye รถกัน นี่เราพักสวนไทรโยคนะคะ ไปแล้ววิน bye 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 พี่เขาเรา bye bye ข้างบนเรา bye bye ครับ bye bye ครับ สนุกไหมวินนั่งรถไฟสนุกไหมครับ
ไหน
เหรอ วินดูสิเขาไปกันแล้ว bye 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 ทุกคน bye bye ทุกคน เมื่อกี้ที่เรานั่งรถไฟมากันนะคะ เสียคนละสองบาท เป็นเป็นสถานีถ้ำกระแซเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เป็นสถานีย่อยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ